ระบบการหมุนเวียนเลือด ระบบการหมุนเวียนเลือด เป็นระบบที่สำคัญในร่างกาย ทำหน้าที่ลำเลียงเลือดที่มีออกซิเจนและสารอาหาร ไปยังเซลล์ต่างๆทั่วร่างกาย และนำของเสียกลับไปกำจัด ระบบการหมุนเวียนเลือดประกอบด้วยอะไรบ้าง หัวใจ หลอดเลือดแดง และเลือด หัวใจทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกาย โดยเลือดจะไหลเวียนผ่านหลอดเลือดแดงไปยังส่วนต่างๆในร่างกาย และไหลกลับเข้าสู่หัวใจ หลอดเลือดแดงเป็นท่อที่ทำหน้าที่ลำเลียงเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย แบ่งออกเป็นหลอดเลือดแดงที่นำเลือดออกจากหัวใจ และหลอดเลือดดำที่นำเลือดกลับเข้าสู่หัวใจ เลือดเป็นของเหลวที่ทำหน้าที่ลำเลียงสารต่างๆไปทั่วร่างกาย ระบบการหมุนเวียนเลือดทำงานยังไง หัวใจจะสูบฉีดเลือดที่มีออกซิเจนสูงไปยังหลอดเลือดแดง จากนั้นเลือดจะไหลเวียนไปตามหลอดเลือดแดงและแตกแขนงเป็นหลอดเลือดฝอย และหลอดเลือดฝอยจะมีการแลกเปลี่ยนสารระหว่างเลือดกับเซลล์ แต่เลือดที่มีออกซิเจนต่ำและมีของเสียจะไหลกลับเข้าสู่หัวใจทางหลอดเลือดดำ แล้วหัวใจจะสูบฉีดเลือดที่มีออกซิเจนต่ำไปยังปอดเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊ส จากนั้นเลือดที่มีออกซิเจนสูงจะไหลกลับเข้าสู่หัวใจ เพื่อเริ่มวัฏจักรการหมุนเวียนเลือดอีกครั้งหนึ่ง ความสำคัญของระบบหมุนเวียนเลือด 1. ลำเลียงสารอาหารและออกซิเจน 2. กำจัดของเสีย 3. ควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย 4. ช่วยในการแข็งตัวของเลือด 5. รักษาสมดุลของสารต่างๆในร่างกาย สาเหตุที่ทำให้ระบบหมุนเวียนเลือดผิดปกติ เมื่อมีสิ่งกีดขวางการทำงานของหลอดเลือดแดง เช่น ก้อนไขมันหรือลิ่มเลือด จะส่งผลให้ความดันสูงขึ้น อาจทำให้หลอดเลือดฉีกขาดหรืออุดตันได้ และจะทำให้ระบบหมุนเวียนเลือดผิดปกติ เมื่อระบบหมุนเวียนเลือดผิดปกติ จะมีอาการยังไงบ้าง หากระบบหมุนเวียนเลือดผิดปกติ อาจมีอาการเจ็บหน้าอก ใจสั่น หายใจลำบาก มีความมึนงงสับสนเป็นลม และปวดแขนปวดขา หากมีอาการเหล่านี้ควรพบแพทย์ทันที วิธีดูแลรักษาระบบหมุนเวียนเลือดให้แข็งแรง ระบบหมุนเวียนเลือดนั้นสำคัญมาก เพราะอวัยวะต่างๆของร่างกายจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ก็ต่อเมื่อหัวใจสูบฉีดเลือดตามปกติ และเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดี เพื่อให้ร่างกายทำงานได้ตามปกติ เราจึงต้องดูแลรักษาระบบหมุนเวียนเลือดให้แข็งแรงอยู่เสมอ มีวิธีง่ายๆ ดังนี้ คือ 1. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 2. หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ 3. ตรวจสุขภาพหัวใจเป็นประจำ 5. กินอาหารที่มีประโยชน์ และอย่างสุดท้าย ผ่อนคลายความเครียด